บทจะมาก็มานะครับ ประกาศกำหนดการรับสมัครสอบกพหกเก้ามาแล้วนะครับ มีอะไรกันบ้างวันไหนสำคัญ พี่น้องจะต้องเล็งวันไหนไว้ให้ดีๆ พี่ขิมมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ จะมีกันอยู่ สาม ครั้ง สาม วันนะครับ ที่โคตรสำคัญสำหรับพี่น้องครั้งที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่เขาเปิดระบบการกรอกข้อมูลล่วงหน้า การกรอกข้อมูลล่วงหน้าเป็นการที่เอาชื่อของเราข้อมูลของเราเอาไปใส่ไว้ในระบบของกพก่อน เพื่อที่วันเปิดสอบจริงๆ เราจะได้ไม่ต้องมาคอยนั่งกรอกข้อมูลเสียเวลาเวลา เพราะวันนั้นคนจะเข้ามาในเว็บกันเยอะมาก มีโอกาสเสี่ยงล่มสุดๆ ครั้งที่สองครับ เป็นวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันที่เริ่มรับสมัครสอบ e-exam นะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปวันแรกๆที่รับสมัครสอบเลยนะ เผื่อเราจะได้ไปเลือกวันที่จะลงสอบวันนี้โคตรสำคัญนะครับ จำไว้ เจ็ด มกราและครั้งที่สามครับ ก็คือวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันเปิดรับสมัครสอบกพ Paper นะครับ รอบใหญ่ที่สุดของปี หกเก้า แล้ว ปีนี้กพเขายังอนุญาตให้ หนึ่ง คนสามารถสมัครทั้ง e-exam แล้วก็ Paper ได้ พี่ๆน้องๆครับ ผมแนะนำเลยนะ ว่าให้สมัครไปทั้งสองรอบนั่นแหละ ยังไงซะมันคือโอกาสของเรา เรามาลุยกันปีหน้าสู้ๆครับทุกคน